ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
ละครเรื่องนี้เขาพยายามที่จะ lead ประเด็นทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีการแบบถกเถียงกันเรื่องประเด็นทางสังคมอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ก็ถือว่าถือว่าตรงตรงกับสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น แต่ว่าอาจจะมีแบบบาง part แล้วกันครับอะไรแบบน่ารักน่ารัก comedy ก็อาจจะมีบ้างครับผมแถมๆให้ทั้งผมทั้งเอาจริงๆไม่ใช่แค่ผมกับพี่แม็กคือพี่ๆนักแสดงทุกๆคนเขาเชื่อใจพี่นุชชี่มากๆเพราะว่าเขาเก่งมากๆจริงๆเขาเป็นแบบ ถึงระดับแบบนายกสมาคมภาพยนตร์ไทยเลยคือเขาจะมีการออกแบบดีไซน์แบบ choreograph หรือว่าซีนไหนเขาอยากให้เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยคือผมอะเวลาไปเล่นละครเรื่องนี้ผมผมฟังเขาอย่างเดียวเลยแล้วมันมันมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับถ้าเกิดว่าอธิบายจริงๆมันคือมันก็คือการแสดงเลยครับการแสดงตัวละครเขารู้สึกแบบไหนนะตอนนั้นเราก็ต้องรู้สึกตามตัวละครให้ได้เพื่อให้คนดูเขาสามารถซึมซับได้ถึงอารมณ์ของมนุษย์ของการว่าเขาใช้ชีวิตในเรื่องนี้จริงๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์จริงๆเลยก็ดีใจครับสำหรับผม part part การเป็นนักแสดงผมก็เต็มที่กับการแสดงส่วนเรื่องผลงานหรือว่าเรื่อง feedback อะไรจริงๆแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมจะได้อะไรผมได้มันมาแล้วตั้งแต่ระหว่างการถ่ายทำแต่ว่าเรื่องผมว่าพื้นฐานของคนทำงานทุกคนอ่ะเวลามี feedback หรือว่า feedback ในทางที่ดีกลับมาสู่ผลงานที่มันนำเสนอออกไปอ่ะมันมันชื่นใจอยู่แล้วครับผมแล้วมันก็หายเหนื่อยมากๆกับการที่แบบเราทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปเป็นเป็นความตั้งใจของละครอยู่แล้วครับผมแล้วก็ของบทละครที่เขาเรียบเรียงแล้วก็ประพันธ์ขึ้นมาให้ให้เกิดประเด็นการพูดคุยขึ้นในสังคมครับผมอาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็นละครที่สอนหรือว่า lead คนให้ไปทางใดทางหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นละครที่อาจจะนำเสนอมุมมองหนึ่งแล้วกันครับผมในใน part หนึ่งของแบบความคิดมนุษย์หรือว่าความรู้สึกของมนุษย์แล้วก็ทำให้เกิดการถกเถียงกันซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจของละครอยู่แล้วครับผมสำหรับผมผมแค่ทำทุกๆวันให้ดีที่สุดอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำอยู่ อาจจะยังไม่ได้เสถียรมากด้วยซ้ำครับการเป็นนักแสดงของผมเพราะผมก็ยังไม่เก่งเลยผมผมเล่นมาแค่เรื่องที่สองเองครับผมแต่ว่า feedback ที่ที่ได้มามันมันก็ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆมากๆบทบาทจริงๆผมไม่ติดเลยครับ <laughs> ผมอยากเล่นหมดเลยเพราะว่า สำหรับผมการแสดงมันเป็นศาสตร์ที่มันไม่มีบทไหนยากหรือง่ายเลยครับผมทุกๆทุกๆบทบาทของการแสดงมันคือการที่เราต้องไปศึกษาชีวิตมนุษย์คนคนหนึ่งหรือว่าศึกษาแบบ part หนึ่งของชีวิตเขามันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องทำการบ้านหนักแทบจะพอๆกันในทุกๆเรื่องเลยบางคนอาจจะคิดว่าละครเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องเรื่องนี้หวานรักต้องห้ามพูดเร็วมากพูดสับมากแทบจะตัดไม่มีการแบบว่าคือหลายๆคนถ้าเกิดผมพูดว่าจังหวะละครทุกคนอาจจะเห็นภาพว่าเอ้ยจังหวะละครมันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าด้วยตัวผู้กำกับอะครับผมที่เขากำกับหนักมาก่อนเขาอยากให้เนื้อเรื่องนี้มันนำเสนอออกมาให้ real มากๆและถ้าเกิดว่าในมุมมองของคนทำงานนะถ้าเกิดว่าละครเรื่องนี้ที่มันโชว์อารมณ์ความรู้สึกการกระทำของตัวละครมากๆอะถ้าเราจะไปเล่นเป็นจังหวะละครละครละครอะ มันอาจจะไม่สมจริงหรือเปล่าก็ก็ลองทำให้เป็นแบบเป็นชีวิตประจำวัน ให้ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมก็คือ เล่นเหมือนเวลาเราพูดกันเลยครับหรือว่าอย่างผมพูดกับพี่ๆสื่อข่าวหรือว่าคนดูจังหวะแบบนี้ก็จะอยู่ในละครเรื่องนี้ครับ